โยโยโยบ่ายสามตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ก็ไม่นำมาให้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกๆช่องทางของคลึงลูกหนังด้วยครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลาสี่ทุ่มสิบห้านะครับลาลิก้าสเปนเซบีย่ารองจ่าฝูงครับจะเปิดบ้านเจอกับเกตาเฟ่เซบีย่ามีอยู่สี่สิบเอ็ดแต้มจากการชนะสิบสองเสมอห้าแพ้ไปสองนะครับเกมล่าสุดบุกชนะคาดิสมา หนึ่งศูนย์ ครับเกซุนนาบาสเอลิกลาเมล่าซูโซ่ครับเป็นสามตัวที่ยังลงไม่ได้นะครับตัวหลักๆมีฟาร์นันโดอีวานราคิติชนาวรุกลูคัสโอกัมโปสปาปูโกเมสนะครับราฟาเมียครับพร้อมจะลงล่าตะข่ายฝั่งของเกตาเฟ่มีสิบแปดแต้มจากการชนะสี่เสมอหกแพ้ไปเก้านะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเรอัลมาดริด หนึ่งศูนย์ แบบพลิกล็อกเลยครับเอาง่ายๆว่าพลิกล็อกสุดๆนะครับตัวแบนมีมาโรอารัมบาลีนะครับมาเทียสโอลิเวล่าครับลงไม่ได้นะครับตัวหลักๆตรงกลางในบัญญามักซิโมวิชแนวรุกคู่หน้าซันโดลามิเลสเล่นกับเออร์เนสอูนาวนะครับเกมแรกที่เจอกันเซบีย่าบุกชนะหนึ่งต่อศูนย์ครับคู่นี้ก่อนเกมแน่นอนเซบีย่าถูกยกให้เหนือกว่านะครับเอาง่ายๆเกตาเฟ่อยู่ในช่วงที่กำลังเล่นได้อย่างมั่นใจเหมือนกันนะครับไม่แพ้มาหกนัดติดแล้วก็เป็นการชนะสองนัดติดด้วยนะครับในขณะที่เซบีย่าห้านัดหลังสุดก็ฟอร์มสุดยอดเช่นเดียวกันนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครถึงตรงนี้มีคะแนนไล่จี้เรอัลมาดริดอยู่นะครับในแง่ของการไล่ล่าแชมป์ครับดูแล้วผมมองว่าเกมแบบนี้เซบีย่าจะไม่พลาดนะครับหนึ่งประตูมีแน่ลุ้นประตูที่สองให้เชียร์เซบีย่าเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย